สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ WISDOM-GST สร้างธุรกิจด้วยการให้สร้างรายได้ด้วยการแบ่งปัน ด้วยระบบที่ให้คุณได้มากกว่าเงินครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อใน step ที่ 1 กับหัวข้อที่ 2 นะครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า การเพิ่มพลังความเชื่อเพื่อให้ได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการครับ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นในหัวข้อนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังหรือเข้าไปเวิร์กช็อปในหัวข้อแรกนะครับ เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย ผมอยากให้กลับไปทบทวนในหัวข้อแรกก่อนนะครับ เพราะว่าในหัวข้อแรกเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายนี้นะครับ จะเชื่อมโยงกับเรื่องของการเพิ่มพลังความเชื่อด้วย ถ้าอย่างนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำเวิร์กช็อปเข้าไปทำก่อนนะครับ จะได้เรียนรู้กันไปเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ในหัวข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าเป้าหมายเรานะครับจะเป็นอย่างไรก็ตาม ความเชื่อนี่แหละครับจะเป็นตัววัดว่าเรานะครับจะได้หรือไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วมันก็ไม่เกี่ยวด้วยว่าวันนี้เราจะเกิดมามีมากกว่าใคร หรือว่าจะเกิดมามีน้อยกว่าใคร ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ บนโลกนี้ทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์ครับ และทุกคนอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดนะครับ และกฎนี้ก็ไม่สามารถเลือกด้วยว่าฉันชอบคนนี้จะให้คนนี้มากกว่า หรือจะไม่ชอบคนนี้แล้วให้คนนี้น้อยกว่านะครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ เหมือนกันกับการที่เราอยู่ภายใต้กฎแห่งแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะรวยหรือเราจะจนก็ตาม ถ้าเราตกจากตึกก็ต้องถึงพื้นเหมือนกัน และนี่ก็คือกฎหนึ่งของโลกนะครับ และผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาที่เราตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วเราไม่ได้ในสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นความผิดของเราครับ มันไม่ใช่ความผิดของกฎของโลกนี้นะครับฉะนั้น ในการที่เราเข้าใจกฎของโลกหรือกฎแห่งความเชื่อนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปโทษว่าโลกนี้ไม่ส่งสิ่งที่เราต้องการลงมาให้เรา จริงๆแล้วนะครับ โลกนี้ส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการลงมา แต่จะส่งมาปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปริมาณความเชื่อของเรานะครับ แล้ววิธีการเพิ่มพลังความเชื่อนี้เพื่อจะทำให้เรานะครับ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาได้นั้น มันมีวิธีครับ และวิธีที่จะช่วยเราได้มากและได้ผลมากที่สุดนะครับ คือ การหาหลักฐานครับ ในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าเรานะครับต้องการอะไร มีคนทำได้หมดแล้วครับ และบนโลกนี้เป็นโลกแห่งความเป็นไปได้ในทุกๆอย่างครับ เราอยู่บนโลกแห่งความเป็นไปได้ครับ เมื่อเราตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง เราสามารถหาหลักฐานมาสนับสนุนในสิ่งที่เราจะทำได้ครับ แต่ว่าปัญหาคนส่วนใหญ่ก็คือพอไม่เชื่อเนี้ยก็เลิกหาหลักฐานและยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีนายคนนึงเกิดมาใน ครอบครัวที่ไม่ร่ำรวยนะครับถ้าเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถรวยได้เขาก็จะพูดกับตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าก็ฉันเป็นแบบนี้ครอบครัวฉันก็เป็นแบบนี้นี่ข้างบ้านฉันเขาก็เป็นกันอยู่แบบนี้แหละพอดีว่าฉันอาจจะไม่ได้เกิดมาร่ำรวยเหมือนใครเขา แล้วคนนั้นเขาก็จะเริ่มหาหลักฐานแบบนี้ครับมาสนับสนุนความคิดของตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเขาเชื่อแบบนี้เขาก็จะเริ่มหาหลักฐานแบบนี้เข้ามาแล้วความเชื่อแบบนี้ก็จะฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันก็ยากที่จะเปลี่ยนหรือมันเปลี่ยนไปได้ยากมากๆแล้วนะครับกับการที่เราฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมีคนนึงล่ะครับที่เกิดมาในครอบครัวเดียวกันตระกูลเดียวกันเป็นพี่น้องคลานตามกันมาเลยแล้วลุกขึ้นมาบอกว่าครอบครัวฉันไม่ได้ร่ำรวยอ่ะแต่ถ้าฉันอยากจะร่ำรวยฉันจะทำยังไงอ่ะเขาก็จะเริ่มหาหลักฐานเหมือนกันว่ามีใครบ้างที่ครอบครัวเคยยากจนเคยล้มเหลวแล้วสามารถขึ้นมาเป็นคนที่ร่ำรวยได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหนก็ตามนะครับ ความลับของมันคือเมื่อเราเริ่มหา เราก็จะเริ่มเจอถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะหาหลักฐานที่จะทำมันและเราก็จะทำมันให้ได้เหมือนกันครับถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เราก็จะหาหลักฐานที่จะไม่ทำมันมาแล้วก็จะไม่ทำมันจนได้เหมือนกัน ถ้าในวันนี้ผมตั้งคำถามว่าใครกันบ้างที่อยากจะรวยใครกันบ้างที่อยากจะประสบความสำเร็จแน่นอนว่าผมว่ามากกว่า 90% ต้องอยากรวยและอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ วันนี้ถ้าเราอยากรวยนะครับลองหาหลักฐานดูซิว่ามันมีไหม อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเคยล้มเหลวในชีวิตมาก่อน จนแบบชีวิตนี้ แทบไม่มีข้าวกินอ่ะแต่ปัจจุบันเขาสามารถกลับขึ้นมาร่ำรวยและก็สำเร็จในระดับประเทศระดับโลกมีไหมนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ใส่เนคไทแดงเนี่ยคนนี้เป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับเขาเคยล้มเหลวนะครับเป็นหนี้เป็นสินกว่า100 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์เลยปัจจุบันเขากลับกลายขึ้นมาเป็นเศรษฐีที่มีรายได้มากกว่า 10,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับและนอกจากนั้นยังเป็นคนใจบุญด้วยนะครับ รายได้ที่เขาได้รับมานะครับก็ช่วยเหลือกองทุนต่างๆในโลกนะครับเพื่อทำให้สังคมแล้วก็โลกนี้ดีขึ้นนะครับและในประเทศไทยก็ที่เรารู้จักกันนะครับก็อย่างคุณตันนะครับคุณตันนี้ผมก็เคยได้เข้าไปศึกษาประวัติของคุณตันแล้วก็ไปเรียนรู้จากแนวคิดของคุณตันนะครับคุณตันแต่ก่อนที่ก่อนจะมาทำธุรกิจชาเขียวนี่ก็ทำร้านหนังสือมาก่อนนะครับก็เคยมีการลงทุนไปแล้วก็ปรากฏว่าระหว่างที่หนังสือขนส่งมาเนี่ยเกิดเจอน้ำท่วมระหว่างทางเงินที่ลงทุนไปก็เหมือนกับพังทลายไปกับหนังสือที่มันโดนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณตันที่น้ำท่วมโรงงานใช่ไหมครับโรงงานชาเขียวแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยพังทลายไปหมดเลยอ่ะแล้วเป็นหนี้ขึ้นมาแล้วปัจจุบันคุณตันก็สามารถกลับขึ้นมาได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอีกคนนึงนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังด้วยรวมถึงอีกคนนึงคุณต๊อปเถ้าแก่น้อยเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดูใครหลายคนก็คงเคยได้ดูใช่ไหมครับวัยรุ่นพันล้านเป็นเด็กติดเกมครอบครัวเป็นหนี้เป็นสิน10 ล้านไปอยู่ในชีวิตที่ตกต่ำมากๆเรียนหนังสือก็ไม่จบ แต่กลับมีแนวความคิดที่สามารถทำให้ตัวเองมีรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆจนวันนี้เป็นระดับมหาเศรษฐีคนหนึ่งของประเทศไทยเลย นี่แหละครับพอเราหาหลักฐานเราเริ่มหาหลักฐานเราก็จะเริ่มเจอหลักฐานและสิ่งนี้ มันจะค่อยๆเพิ่มความเชื่อให้กับเราโอเคแรกๆอาจจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 10% อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ก็ยังคงมีความสงสัยอยู่นะครับ ถ้าความเชื่อเนี้ยเป็นด้านบวกของเรานะครับความสงสัยก็อยู่ตรงกันข้ามก็คือด้านลบนั่นเองก็คือฝั่งตรงข้ามของความเชื่อนั่นแหละ วันนี้เราอาจจะยังสงสัยอยู่ใครหลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ 90% นะครับว่า เอ๊ะก็ใช่สิคุณโดนัลด์ทรัมป์คุณตันคุณต๊อบทำได้คนนั้นทำได้คนนี้ทำได้แล้วฉันจะทำได้เหรอ ฉะนั้นเมื่อเราคิดแบบนี้นะครับเรายิ่งต้องหาหลักฐานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่าเราเนี้ยเคยทำอะไรสำเร็จบ้างอาจจะลองเริ่มต้นดูจากธุรกิจเล็กๆสักอย่างที่เราเคยทำ หรือลองลงมือทำธุรกิจเล็กๆสักอย่างหนึ่งพอเริ่มสำเร็จเนี้ยมันก็จะเริ่มมีหลักฐานมากขึ้นมากขึ้น ว่าเริ่มต้นทำไปแล้วมีกำไร 5% บ้าง 10% หรือ 5 เท่า 10 เท่า คราวนี้พอหลักฐานมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีนี้บันไดแห่งความสำเร็จมันก็จะเริ่มปรากฏนะครับเหมือนกับคำคำหนึ่งนะครับที่ปรมาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองเคยพูดไว้นะครับปรมาจารย์คนนี้ชื่อว่าซิกซิกล่านะครับเขาบอกว่าลิฟต์แห่งความสำเร็จอาจจะใช้ไม่ได้นะครับแต่บันไดแห่งความสำเร็จพร้อมที่ให้ทุกคนก้าวขึ้นไปได้เสมอและทุกๆอย่างบนโลกนี้คุณสามารถทำมันได้และสามารถทำมันให้สำเร็จได้ครับแต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความเชื่ออ่อนมากๆเพราะเขามักจะพูดว่า ฉันต้องเห็นก่อนน่ะฉันถึงจะเชื่อ โอเคตอนแรกๆล่ะเราอาจจะตั้งธงเป้าหมายไปก่อนนะครับว่าอาจจะทำในสิ่งนั้นอาจจะไม่ต้องเชื่อทั้งหมด 100% ก็ได้เพราะว่าอาจจะต้องมีความสงสัยอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอ่ะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์มีความสงสัยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับคือไม่ว่าเราจะเจออะไรแบบพิเศษหรือเจออะไรที่มันแบบ มหัศจรรย์กับเข้ามาในชีวิตเราหรือรอบๆข้างเราเนี่ยเรามักจะสงสัยอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดนะฮะแต่แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อในสิ่งที่เราทำในสิ่งนั้นนะว่าเราทำได้มันเป็นไปได้ เรานะครับจะกลายเป็นคนพิเศษหรือกลายเป็นคนส่วนน้อยที่มีเพียงแค่5หรือ 3% ของโลกนี้เท่านั้นเองก็คือคนที่ประสบความสำเร็จคนเหล่านี้จะแตกต่างคนส่วนใหญ่มักจะพูดว่าเห็นก่อนถึงจะเชื่อแต่คนเหล่านี้เขาเชื่อก่อนแล้วถึงจะเห็น คือเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่สามารถสร้างสิ่งต่างๆและสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้ และผมจะบอกด้วยนะว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดจากความเชื่อก่อนแล้วจึงเห็นทั้งสิ้น ผมยกตัวอย่าง2คนนี้ให้ดูแล้วกัน2พี่น้องตระกูลไรท์นะครับเป็น2พี่น้องที่สามารถสร้างเครื่องบินสำเร็จเป็นคนแรกของโลกจริงๆก็มีคนที่เขาสร้างบินมาก่อนแหละแต่ไม่สำเร็จแต่2พี่น้องคนนี้สร้างจนสำเร็จเป็นคนแรกของโลกนะครับคือเขามีความเชื่อว่าเครื่องบินจะเป็นยังไงในหัวของเขาก่อนนึกออกไหมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้เครื่องบินในความคิดของเขาเนี่ยมันจะต้องบินได้มันจะต้องมีรูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาแบบนี้เขาเชื่อก่อนแล้วเขาก็ค่อยๆลงมือทำลงมือทำตามความเชื่อเขานั่นแหละจนสุดท้ายเขาก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนปัจจุบันนี้มีเครื่องบินที่สามารถอำนวยความสะดวกบินข้ามประเทศได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเรื่องอาจจะเรื่องนี้อาจจะไกลตัวไปสักนิดนึงยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่อยู่รอบๆข้างตัวเราเป็นนายกอย่างนี้ก็ได้ทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกันนะเราก็หาหลักฐานคือโลกนี้มันเป็นโลกของความเป็นไปได้อะไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่เราตั้งธงไว้ในสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งไหนเราสามารถทำได้นั้นและนี่ก็คือความลับของโลกใบนี้ครับและเหมือนอย่างที่เฮนรี่ฟอร์ดนะครับผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์หรือเป็นผู้ที่สร้างรถยนต์ในยุคแรกๆเลยนะครับเขาบอกว่า ไม่ว่าคุณคิดว่าคุณจะทำได้หรือคุณทำไม่ได้คุณก็คิดถูกเท่านั้นแหละมันเป็นอะไรที่จริง 100% เลยนะครับเพราะว่าวันนี้คนที่เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไปหาหลักฐานมาสนับสนุนว่าเขาทำไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับส่วนไอ้คนที่ทำได้เนี่ยก็จะไปหาหลักฐานมาสนับสนุนในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาทำได้แล้วเขาก็จะลงมือทำมันเรื่อยๆและสุดท้ายเขาก็จะได้ในสิ่งนั้นฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้มันก็ถูกทั้งนั้นไม่ต้องไปเถียงกันนะครับ แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ตรงเนี้ยเราต้องเป็นคนที่ตัดสินใจว่าเราจะต้องเป็นคนที่ทำได้แล้วก็ลงมือทำมันไปตามความเชื่อเริ่มหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อนั้นนะครับจนหลักฐานมันเริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นจนเรารู้สึกได้เลยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นจริงแล้วแหละและยิ่งเราหาหลักฐานมาสนับสนุนในสิ่งที่เราทำได้มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเราหรือเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วคุณก็เริ่มลงมือทำในสิ่งนั้นมากขึ้นมากขึ้นและยิ่งเราเติมหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆเท่าไหร่นะครับความเชื่อเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย จนวันหนึ่งนะครับเรารู้สึกเหมือนกับว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะมันเป็นความจริงอะมันชัวร์แล้ว 100% ได้มันแน่นอนและเมื่อถึงวันนั้นนะความจริงมันจะตามเรามา หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่านั่นคือการสร้างโลกภายในก่อนนะครับแล้วโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามเราและเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆมันเป็นความลับของโลกนี้เลยนะแล้วคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าโลกภายในนั้นนะครับเป็นโลกที่เรามีอำนาจเราสามารถ control ได้ทั้ง 100% วันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนมันเป็นยังไงก็ได้อะ พอเราเปลี่ยนโลกภายในอะแล้วโลกภายนอกมันก็เริ่มเปลี่ยนตามเราแล้วมันเป็นอะไรที่สนุกมากที่เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างเลยอะ แล้วมันไม่ใช่ด้วยว่าวันนี้ชีวิตเราอ่ะจะเกิดมาอยู่ภายใต้กรอบความคิดของคนอื่นนะครับมันไม่ใช่เลยคุณสามารถคิดอะไรก็ได้เปลี่ยนโลกภายในของคุณให้มันเป็นอย่างไรก็ได้แล้วเมื่อเราอ่ะเข้าใจกับการที่เราใช้ความเชื่อนี้นะเราจะเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการงานด้วยเรื่องของครอบครัวเรื่องของสุขภาพเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องอะไรอ่ะเราสามารถเอามาปรับใช้กับความเชื่อของเราเปลี่ยนด้วยการเปลี่ยนโลกภายในได้ทั้งหมดทุกๆอย่างเลย สรุปว่าสิ่งที่จะช่วยดึงดูดสิ่งต่างๆได้นะครับนั่นก็คือเราจะต้องเรียนรู้นะครับวิธีการสร้างพลังความเชื่อนั้นก่อนนั่นก็คือจากบทเรียนนะครับใน step ที่1หัวข้อที่1เนี่ยเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายที่เราได้ทำการเขียนเป้าหมายของเราไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วว่าเป้าหมายของเรามีอะไรบ้างเราตั้งเป้าหมายนี้ไปเพื่ออะไรแล้วทำยังไงถึงจะถึงเป้าหมายนี้ใช่ไหมครับเราตั้งธงเป้าหมายของเราไว้เลยเช่น วันนี้เราจะตั้งเป้าหมายเรื่องของการงานว่าเราอยากมีงานที่เป็นอิสระนะมีเวลาที่มากขึ้นงานอะไรที่ให้อิสระกับเราได้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่างานอะไรที่เราต้องทำจากนั้นเราก็เริ่มหาหลักฐานนี่แหละมาสนับสนุนว่างานเนี้ยที่เราเขียนไว้เนี่ยมันมีใครทำได้บ้าง มันมีใครที่ทำงานแบบนี้แล้วมีอิสระบ้าง แล้วเขาทำกันยังไงเขาทำอย่างไรแล้วเราก็ค่อยๆทดลองทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดดูนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มความเชื่อของมันและเนี่ยนี่คือเคล็ดลับในการไปสู่เป้าหมายของเรา โอเคนะครับแล้วผมจะบอกถึงเคล็ดลับนะครับหรือขั้นตอนการที่เราจะสร้างความเชื่อของเราให้ไปสู่เป้าหมายนะครับนั่นก็คือข้อที่1ครับ ข้อ1นะครับการหาหลักฐานการหาหลักฐานนี่แหละคือตัวสำคัญในการที่เราจะนำมันมาสนับสนุนความเชื่อให้มันเกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับเป็นโลกแห่งความเป็นไปได้ไม่ว่าเรานะครับตั้งธงอะไรไว้ก็ตามแต่นะครับ มันสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดเพียงแค่เราหาหลักฐานว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี้ยมีคนเคยทำหรือยังแล้วเขาทำสำเร็จหรือยังจากนั้นนะครับเราก็หาหลักฐานเหล่านี้แหละมาเพื่อที่จะทำมันให้สำเร็จได้เช่นเดียวกัน ข้อ2นะครับการสร้างโลกภายในก่อนแล้วให้โลกภายนอกเปลี่ยนตามการสร้างโลกภายในเนี่ยเราสามารถมีอำนาจ control ได้ 100% มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมันได้ทั้ง 100% เราสามารถสร้างภาพในหัวนะครับคิดว่าตัวเองทำได้ก่อนนะครับแล้วมองถึงภาพความสำเร็จเปลี่ยนโลกภายในและมีความสุขกับโลกภายในแล้วให้โลกภายนอกนี้เปลี่ยนตามเราและนี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองครับ ข้อ 3 คือการกำจัดความสงสัยออกไปให้หมด ความสงสัยนะครับ มันคือด้านลบ มันคือฝั่งตรงข้ามกับความเชื่อนั่นเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงสัยนะครับ ให้เราหาหลักฐานมายันมันออกไป แล้วความเชื่อของเราจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น และนี่นะครับ มันก็คือการที่เราดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตเรานั่นเองครับ สุดท้ายก็คือการ self talk นะครับ คือการที่เราพูดกับตัวเองบ่อยๆ เราก็พูดกับตัวเองว่าหลังจากที่เราหาหลักฐานใช่ไหมครับ เริ่มเปลี่ยนโลกภายในแล้ว เราก็พูดว่าเอ้ย เนี่ย สิ่งนี้มันมีคนทำได้อะมันเป็นไปได้อะเราหาหลักฐานเราเจอแล้วว่าเขาทำได้อะเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ ทุกอย่างอยู่บนโลกแห่งความเป็นไปได้ทั้งหมด อันนี้ผม confirm เลยนะ 100% บนโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าเราตั้งเป้าและหาหลักฐานมา เราสามารถทำได้ พูดอย่างนี้กับตัวเองบ่อยๆ ว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ และนี่คือเคล็ดลับในการที่เรานะครับ จะสามารถสร้างความเชื่อเพื่อดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตเรานั่นเองครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบเท่านี้นะครับ กับ step ที่ 1 หัวข้อที่ 2 กับหัวข้อการเพิ่มพลังความเชื่อ เพื่อให้ได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ และในหัวข้อถัดไปนะครับก็คือ step ที่ 1 หัวข้อที่ 3 นะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้ว กับการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ นั่นก็คือการ act to receive นะครับ หัวข้อถัดไปจะนำการที่เราได้เรียนรู้ใน step แรกนะครับ ในหัวข้อที่ 1 กับการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ step แรกหัวข้อที่ 2 เกี่ยวกับความเชื่อนี้นะครับนำไปปฏิบัติและลงมือทำนะครับ ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ มีแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้ได้เป้าหมายและเพิ่มพลังความเชื่อ เพื่อให้สิ่งนั้นนะครับ ดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา แล้วเดี๋ยวยังไงนะครับ เราจะไปเรียนรู้กันต่อใน step ที่ 1 หัวข้อที่ 3 เกี่ยวกับการลงมือทำหรือการ act to receive นั่นเองครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ